ขาดมันไม่ได้เราต้องสนองนี้มันต้องต้องสนองมันตลอดอะคล้ายๆว่าต้องสนองมันต้องให้อาหารมันตลอดแล้วเออเราว่าเราเราอยู่อย่างนี้ไปตลอดเราอะไรเงี้ยเราเลยสะดุดว่าเออเลิกดีกว่าไหมลองลองลดละเลิกลงมาดู
ใจ เจ้าเอ๋ยจงอย่าอ่อนแอ มิควรท้อแท้อับปรา คลายบ่วงซึ่งพันธนาเร่งสร้างคุณค่าแห่งความเป็นคน
เออช่วงนี้อ่าน้องที่น้องภูมาเห็นป้าเห็นน้องภูว่าเคยได้รับทราบประวัติว่ามีการใช้ยาเสพติดแล้วก็ยังเป็นก็เป็นวัยรุ่นอยู่แล้วก็มาเข้าปฏิบัติธรรมครั้งแรกนี่ตอนที่ยังไม่สามารถที่จะเข้ามาสู่อย่างนี้ชัดเจนอะเนาะอยากทราบความรู้สึกของน้องภูตอนที่ทำอะค่ะ
อืม อืมตอนนั้นก็รู้สึกว่ายากลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นความรู้สึกมันสุขมันมันมันต้องพรากจากสิ่งที่เรารักมากอะครับยาเสพติดก็คือว่าเราไม่ได้เสพวันไหนนี่คือเรา ก็ที่ผมติดก็คือน้ำกระท่อมนะครับ
เอาน้ำมาต้ม
ไม่ได้กินวันไหนนี่คือ มันจะมีข้อมูลว่า กินไม่กินแล้วมันเมื่อย
อืม
ไม่กินแล้วเราจะนอนไม่หลับ
อ่ะ
เราก็เชื่อข้อมูลนั้นมา
ครับ
แล้วเราเวลาไม่ได้กินวันไหนคือต้องกินทุกวันนะครับก็เลยติดมัน
ถ้าไม่กินแล้วมันมีอาการยังไงบ้าง
ปวดกระดูกนอนไม่หลับ
ปวดกระดูกเลยเหรอโอ้โห
ใช่ครับ <chuckles>
แล้วก็ทนได้
ทนทนได้ครับแต่ว่าตอนนั้นคือกว่าจะเลิกได้เราก็แบบแบบใช้เวลาเหมือนกันครับคือเราต้องต้องพรากออกมาจากหมู่กลุ่มตรงนั้นก่อนครับ
อะไรที่มันดลบันดาลให้มันเลิกได้
ก็เราเรามาฟังตอนนั้นเรามาเจออาจารย์แล้วเราฟังธรรมะว่า เราก็เอามาเปรียบเทียบสภาวะว่าเอออาจารย์บอกว่าไม่ได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ใช่ไหมครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเปรียบเทียบกับสภาวะตอนที่เราเสพยาเสพติดอะมันไม่ได้สิ่งใดก็เป็นทุกข์จริง
เข้าใจธรรมะขั้นสูงเลยเนี่ย
ใช่ครับแล้วเรามาเปรียบเทียบเออว่ะทำไมเราไม่มีสิ่งนี้แล้วมันทุกข์ใจอะแล้วทำไมเราแล้วพอเราขาดมันไม่ได้เราต้องสนองนี้มันต้องต้องสนองมันตลอดอะคล้ายๆว่าต้องสนองมันต้องให้อาหารมันตลอดแล้วเออเราว่าเราเราอยู่อย่างนี้ไปตลอดเราอะไรเงี้ยเราเลยสะดุดว่าเออเลิกดีกว่าไหมลองลองลดละเลิกลงมาดูครับ
อ่า ตรงนี้ต้องใช้ความอดทนมากแล้วก็ใช้เวลานานไหม
ใช่อด อดทนขั้นสูงก็ด้วยข้อมูลที่ผมบอกครับว่าผมติดด้วยข้อมูลว่าเออกินแล้วไม่กินแล้วมันปวดเมื่อยไม่กินแล้วนี่อะไรเราก็แบบต้องหาตัวอาศัยแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไป
เอาอะไรมาล้าง เอาอะไรมาแทน
ก็ ก็อ่าตัวสายใส่แทนก็จะมีพวก กินอาหารสุขภาพน้ำผักปั่นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อมาทดแทนแล้วคิดยังไงน้ำประปากับน้ำกระท่อมคล้ายๆกันเหรอ
ใช่ มันคล้ายๆกันครับลองลองดูครับ
โอ้
<chuckles> ฤทธิ์มันคล้ายๆเลยครับกินแล้วมันจะสดชื่น
เออ ฮะ
สด
สดชื่นด้วย
สดชื่นครับเพราะผมมันพอผมผมมันรู้สึกว่าอ๋อที่ผมติดก็คือผมติดความสดชื่น
อ๋อตดความสดชื่นเออเก่งนะอ่านใจออก
พอกินกระท่อมมัน ใช่เพราะว่าผมเวลาผมกินอ่ะผมจะเป็นสายออกกำลังกายครับ
อ๋อครับ
กินน้ำกระท่อมเสร็จไปวิ่ง
วิ่งออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่น healthy
วิ่ง แล้ววิ่งมันวิ่งได้เยอะไม่ได้เป็น
อืม
หลายโลหลายสิบโลเลยแหละ
นั่นต้องใช้ความพยายามอยู่นานไหมกว่าจะออกมาจากน้ำกระท่อมมาเป็นน้ำคลอโรฟิล
คลอโรฟิลนานเหมือนกันครับเป็นสามสี่ปีครับสามปีเปรียบเทียบความต่างไปกลับไปกลับมาก็พอพากออกมาหาเพื่อนก็กลับไปหาเพื่อนใหม่อีก
น้ำผัก โอ้สามสี่ปี อืม
กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็มากินน้ำผักปั่นดูเออกินอย่างนี้ก็สบายดีแล้วก็ลองไปวิ่งลองออกกำลังกายดูก็รู้สึกว่าเออก็อยู่ได้มันก็สามารถทดแทนกันได้
อืม เคยชวน เคยชวนเพื่อนมากินไหม
เพื่อนส่ายหน้าเลยครับ
ไม่เอาเลย
<laughs> ไม่เอาเลย
หายห่วงซึ่งพันธนาเร่งสร้างคุณค่าแห่งความเป็นคน